นี่หนูของพี่เอ็กเจเซแดเนียลนะครับ หมึกนะครับ ตามเหยื่อ spoon ผมขึ้นมาครับ นั่นน่ะจับแล้ว อยู่ครับผม ตามเหยื่อ spoon มาครับเสร็จโยครับผมตัวสวยเลยครับโอ้โห นี่ครับ ไปโดนอีกแล้ว ไปโดนอีกแล้วครับนี่ กระมง สวย
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับ บ่าย2 โมงกว่าครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาออกเรือกับบังก้าไปตกหมึก ไปตีหนู ไปตีเหยื่อปลอม ไปแคสไปสารพัดครับ ไม่รู้อะไรต่ออะไรครับ จะลองดูครับ แต่ปลายังไม่รู้นะครับ ผลงานอย่าเพิ่งหวังครับ เมื่อเช้าน้องๆชวนออกเรือผมติดธุระครับ พลาด แต่ตอนช่วงบ่ายครับบังก้าโทรมาถามว่าจะไปตกหมึกได้ไหมผมว่าโอเคถ้างั้นพอว่างอยู่ครับไปได้ครับผมประมาณสัก3 ชั่วโมง นี่ตายังบวมนะครับ จากคลิปที่แล้วครับ มาลองดูครับวันนี้ไปสารพัดวิธีตกครับเผื่อได้ปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านมาบ้างนะครับ ไปครับ น้ำอยู่ไหนติ๊กกันก้า เนี่ยอาริต้า ทางนี้ได้แล้วเหรอ3 โมง 6 นาทีถึงหมายแล้วครับลมแรงมากครับเมื่อกี้กว่าจะมาถึงหมายด้วยความทุลักทุเลครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองดูครับ เอาอะไรกันก่อนดี หมึกหรือปลา เดี๋ยวให้ตายเปิดก่อนครับ สายตีหนูครับผม
แมวดีไหม
<laughs> สายตีหนูผมก็มีหนูมาตีหนูวับเข้าไป
เดี๋ยวเชื่อนะกันนะ
สายตีหนู ผมก็มีหนูครับ เป็นหนูของ PX นะครับ แต่ว่าผมไม่มีหางหนูครับนี่หนูของ PX เจเซเดเนียลนะครับให้ผมมา แต่ผมทำหางหักไปแล้วครับผมเลยใส่เป็นเหยื่อ spoon แทนครับมา เหยื่อหนูหาง spoon ครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นี่หมึกตามเหยื่อ spoon เราครับผม มึกมายิง spoon แต่เดียวมึกก็ได้จับมาจะหินกล้าฮะ นี่มันจับมันตามหรือมันจับมันตามก็ขึ้นมาเดี๋ยว หมึกนะครับตามเหยื่อ spoon ผมขึ้นมาครับ นั่นน่ะจับแล้วจับแล้วหมึกจับแล้วครับ
พาไปเรื่อยนั่น
ลุดแล้วลุดแล้ว หมึกครับผม
โยโยยักษ์
หมึกครับหมึกจับเหยื่อ spoon ครับผมจับไปแล้วครับ จับแล้ว จับแล้วจับแล้วไปแล้วไปแล้ว แต่มันไม่ดูติดอ่ะ หมึกครับผม จับเหยื่อ spoon ผมครับตัวใหญ่ด้วยครับ ได้เลย นี่ตัวที่หนึ่งหมึกเรา เดี๋ยวเราจะ ตกหมึกกันนะครับตอนนี้ตีหนูกลายเป็นว่าหมึกมากินเหยื่อ spoon แทนครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้ตัวสวย สวย นี่โอ้ตัวอ้วนเลยนะ สวยครับวับวิบวับครับผมมาครับตกหมึกต่อครับเฮ้ยมาแล้วครับผมจะจับ spoon อีกแล้วครับ จับ spoon อีกแล้วครับ จับแล้วครับผม จับปล่อยครับจับแล้วปล่อยครับนี่ เดี๋ยวครับ เอาไปหาโยแล้วครับ เดี๋ยว มาเร็ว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 จับโยแล้วจับแล้วอยู่ครับผม ตามเหยื่อ spoon มาครับเสร็จโยครับผมตัวสวยเลยครับโอ้โห นี่ครับพยายามจับเหยื่อ spoon อยู่2 ครั้งนะครับตัวนี้เสร็จโยครับผมเก็บ spoon ได้ครับ เรียบร้อย มันปลามจับอยู่หลายทีนะ <laughs> มาได้เวลาหาหมึกกันแล้วครับ ตอนนี้ไตเรา มีน้ำหมึก ติดตัวแล้วครับเป็นปากกาแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยโอเค
ไปทำงาน
ทำงานครับหมดเวลาเล่นแล้วครับ มันกรึบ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 ดิ
นี่ก็ยังเลยฮะ
ไอ้หลีนนั่นนี่ ไม่มันผ่านไล่ไปได้นี่ทางลมทางน้ำมันรู้ไล่มัวมัน
ในวันที่ลมไม่เป็นใจ
โดนแล้ว
ไปเร็ว ครับโอ้ย
เปิดอยู่
ไปยัง
เปิดแล้ว
โอ้ยมาครับ
แจ็คเกอร์
ไปทาง
ถังเอาถังมาแล้วกูว่าอีก มาแล้วครับหมึกตัวแรก้
โอ ย
เรียบร้อยนี่ครับ
ใช้ฟรีแล้วโอ้ย
กอดมาเลยนี่หมึกตัวแรกผมครับ
เดี๋ยวจะต้องเข้ามา
<laughs> กอดมาเลยครับ กอดโยแน่นเลย มาแล้วตัวที่หนึ่ง ระวางเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไก่ก้าเราโดนมาอีกหนึ่งครับผม มาไปแล้ว โอ้ตัวสวยตัวสวยสวยสวยอย่ามาพ่นใส่ฉันนะ
ได้หน่อยครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ได้หน่อย
สวย โอ้เรียบร้อยก็ <laughs> นั่นน่ะ นี่หมึกโดนผมแล้วครับเรียบร้อยครับ ไปไหนไปเพถ้าได้ปลาไปเพ ไปกันตรงไหนก็เอาแล้ว หมึกไม้หรือว่ากอง โอ้ โดนแล้วครับหมึกยักษ์แล้วไตเรา นี่ไตโดนของใหญ่แล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ไตโดนของใหญ่แล้ว มาแล้วยังตรงไหนไต ไปซ้ำ ตรงไหนไตตรงไหน ท้ายเรือหรือ ไตมาแล้วเราต้องซ้ำ โอ้ สู้ แม่ก็บอกแล้วว่าในเอานี่ ตัวช่วยเพ ติดโอ้ระวังระวังระวัง ช่วยโดดช่วยติดปือเดี๋ยว
เดี๋ยว
สวิงก็ไม่ได้นี่ยกไปนี่ ยกใส่นี่ ยกใส่นี่ นี่ของไตครับ
ตั้งมานี่เลยตั้งมานี่เลย
ตัวงาม โอ้ย สวยครับตัวนั้น ตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ใหญ่ครับนี่ ตัวนี้ครับตัวสวยเลย โอ้ เซ โดนล้าวเอาโลด มาอีกตัวแล้วครับผมไต
ได้ด้วย
ฮะ
ได้ไหม
ใช่กูไม่
ไม่แล้ว
ใช่ โอ้ตัวสวยแล้วตัวสวยอีกแล้วโอ้ตัวสวยอีกแล้วครับผม ว่ามันจะใต้กู
ได้
โง่ใจมานี่แล้ว ตอนนี้น้ำลงเยอะครับตรงนี้หินทางนั้นครับปล่อยจมไม่ได้นะครับตีแล้วก็หมุนมาเลยครับ ตีปุ๊บตก หมุน ปล่อยตก หมุน เอาแล้วโดนแล้วของไตโดนอีกแล้ว ไตเราหมานจริง เอาหลุด โอ้โหนี่ปลามเด็กกับฮีนะนี่อยู่บนหินโป๊ะโป๊ะเลยนี่ได้อะ เอาโดโอ้โหโอ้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  โดน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อะไรครับ
ตรงนู้นครับตรงนู้น ตามครับตาม ของไต่มาเราต้องตาม เอ้าอย่าบอกไปพันกันเดียวนะ ไต่มาอีกแล้ว
หน่อยนะ
จะวิ่งมันจะรอดไหมอะไต่
ไม่รอด
ของโก้จะจมอีกไหมอะไต่ มุนไปเรื่อยโก้เดี๋ยวก็เดี๋ยวคลองเดี๋ยวจมไม่ไอ้ไต่ ของเราต้องหมุนไปเรื่อยครับเดี๋ยวเราไปเกี่ยวครับ ไต่ตัวสวย
ระวังหน้าเองครับ
ระวังหน้าดำครับผม เรียบร้อยครับไต่ตัวงามอีกแล้ว หนีก่อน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 โอ้ตัวนี้สวยนะกันนะ นี่ของไต่ตัวสวยอีกแล้วครับ ปรับเขาให้ ของไต่ของไต่
โดนครับโดน โดนไหม
โดน
ใหญ่ครับโอ้ยอยู่ครับ โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
โดนนะครับโดน
ยกไปกันหน่อยยกไปกันหน่อย
ยังไม่ขึ้นครับติดไตอยู่ครับ <laughs> ติดไตอยู่ครับไต
เดี๋ยวลองครับผมที่การ
พิการดิ
ที่การติดมาท่านเดียว
ติดเส้นเดียว
เบาๆเบาๆท่านเดียวครับ
ปล่อยเมฆอีก
เย็นครับ
สวิงไม่ไต
ต้องครับรอดสลิงครับ
รุ่นนี้รอดสวิงใช่ไหม
ได้สวยครับได้สวย
ใส่สวยใส่สวย ติดหนวดเส้นเดียวครับผม
ยกขึ้นมาเลยครับ
ยกแล้วครับ อึ๊บเรียบร้อยครับผมนี่ติดหนวดเส้นเดียวนะครับ ผ่านครับสวยงาม ติดหนวดเส้นเดียว เห็นไหมครับ
โดน
เอาตายโดน
ไหลมาสายน้ำเลยครับอะไรเนี่ย
ไม่รุด ติดหนวดเส้นเดียว อยู่ไหมกล้า หนวดลอยอยู่นู่น ลอยอยู่ครับ ลอยอยู่ครับเราต้องรีบซ้ำครับ ว่าไงไต
อยู่ไหน
ทุ่งอยู่นี่ไต เว้ย 6 โมงครับ <coughs> ได้เวลาตีหนูแล้วครับ มาตีหนูกัน ตีหนูหางสปูน โอ้โอ้โอ้ ไหนอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนไต
ลายอยู่ในทะเลครับ
<laughs> ปลาอยู่ไหนไต บัม
โดนครับโดน
โดนอ้าวนี่ตีหนูโดนมาหนึ่งครับไอ้ลิง <laughs> หนูโดนลิงครับผม ลิงกินหนู ของไตครับผมโอ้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 อันตรายแล้วอันตรายแล้วนี่ ลิงกินหนูครับผม เต็กลิงนะครับ
กดเรียบร้อยแล้วครับ
เราต้องหลบครับ โดนแล้วเอาโดนอีกแล้ว ไอโดนอีกแล้วครับกับตีหนู ไอโดนอีกแล้ว ไอโดนอีกแล้วครับนี่ กระมง สวย
สวยครับ
ไม่ได้เว้ย ของไตโดนครับ โอ้สวย มาน้ำดำมาเลย เอ้ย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 มาน้ำดำมาเลย